วันนี้เราจะมารีวิวร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่
ร้านชื่อว่าร้านอะไรนะ
ร้านอากง
ร้านอากงนะ
เฟ่
มาเร็ว มาเดินไปทางนู้น ไป นี่เค้กอยู่ทางนี้ วันนี้น้องเลิฟลี่สั่งอะไรบ้างครับ
สั่งเค้กช็อกโกแลตครับ
เค้กช็อกโกแลตโอ้เขามาเพื่อสิ่งนี้ครับ เขาอยากกินเค้กช็อกโกแลตใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ชิมกัน
ว้าว เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับกินอะไรอยู่ครับ
ช็อกโกแลตมิ้นท์ครับ
อ๋อ
เป็นแบบช็อกโกแลต
เป็นแบบช็อกโกแลตนะครับ
แล้วก็มีดำๆ
อืม
เป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ก็ เมื่อไหร่เราก็ได้ ถ่ายรูปอยู่ ใหม่กัน ได้เล่นรถไฟกันด้วยนะ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม
ดูดิ มีต้นคริสต์มาสด้วย
ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ